ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย เจี๊ยบแม่ของเจี๊ยบไม่ใช่แม่ของ
อ๋อ อ๋อ
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชม
ผม
อ๋อ
จำได้นะครับ นี่คุณกบเนี่ยหรือพี่กบเนี่ย
ค่ะ
ครับ
น้องกบแล้วกัน
ค่ะ
น้อง
นะว่าหน้ายังเด็กอยู่เลยนะครับเล่นเป็นแม่ของเจี๊ยบ
2,000 ปีอ่ะ ใช่แล้วพี่
ใช่ไหมครับในหนังซึ่งจะค่อนข้างจะเป็นคนที่อะไรนะชอบจะว่าลูกหรือว่า
ว่าลูก
ค่ะอันนั้นนี่กี่ปีแล้วอะคะ
อ๋อ
11 ปีค่ะ
11 ปี
11 ปีแล้ว
ไม่เจอกัน10
แล้ว
กว่าปีแล้วนะโตขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่แล้วครับเสียงเขายังเหมือนเดิมหน้า
เสียง
เออ
พี่ยังสวยเหมือนเดิมจริงพี่อันนี้พูดตรงเลย
หวานๆเนาะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วหลังจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันหลังจากนั้นมาก็ไม่ค่อยได้เห็นพี่กบนะคะ
ขอบคุณค่ะ พี่กบก็มีผลงานเล็กๆน้อยๆค่ะแต่พี่กบโชคดีได้มาทำธุรกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ด้าน Anti Aging กับบริษัท Jeunesse Global ค่ะ
ครับ
อ๋อทำธุรกิจส่วน
อืม
ใช่
ตัว
ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราก็ดังมากๆเลยหลายคนก็พูดถึงค่ะ
ครับ
อืม
แต่จริงๆครีมตัวนี้เป็นเคล็ดลับหน้าเด็กของพี่กบเลยใช่ไหม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Instantly Ageless นะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาบริเวณผิวรอบดวงตาใต้ดวงตานะคะถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะหลายๆคนที่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกประทับใจแต่
อืม
ครับ
มันจะไม่เหมือนกับครีมทารอบดวงตาตามท้องตลาดทั่วไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยังไงอะคะ
ยังไงคะ
ยังไงเหรอคะ
ตัวเนี้ยอย่างแจ็คเนี้ยค่ะรอบดวงตาเขาเนี่ยโอ้โห
ถุงใต้ตาตายแล้วครับผมอะ
นี่เหี่ยวอย่างกับหัวเข่าเลยอะค่ะอย่างเงี้ยช่วยได้ไหมคะต่างจากที่อื่นยังไง
สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตานะคะมีริ้วรอยเนี่ยบางคนอาจจะมีสาเหตุจากการพักผ่อนน้อยหรือว่า
ค่ะ
จริง
เป็นคนที่มีถุงใต้ตาใหญ่อย่างแจ็ค
ค่ะ
ครับ
นี่
ใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะหายได้เนี่ย
ไม่เกิน2 นาทีนะคะ
อุ๊ย
ฮะไม่เกินฮะ
2 นาที
2 นาทีนะคะ
ฮะ
2 นาที
ดูดิ
บอกไว้นะคะ
หูฝาดป่ะครับ2 นาทีเหรอครับ
จริงเหรอคะ
ประมาณนั้นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีทางเลือกในเรื่องของการทำศัลยกรรมอาจจะมีถุงใต้ตาใหญ่ก็ไปทำศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกอาจจะ3
ค่ะ ค่ะ
ปี 5 ปีหรือบางคนก็ใช้วิธีการไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะเห็นผลทันทีนะคะแต่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีอะจิลิลีนซึ่งเป็นสารที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมีเปปไทด์นะคะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ช่วยลบเลือนริ้วรอยบริเวณหน้าผากแล้วก็ร่องแก้มถุงใต้ตาให้เลือนหายไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้มันค่อยๆจะ
อ๋อนี่
ใช่
ใน
ค่อยๆ
ค่ะ
ภาพเนี่ย
นี่ไงพี่ดูดิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออธิบายที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย
อันนี้เหรอคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยพี่กบสำหรับภาพอันนี้ใช่ไหมคะเป็นภาพที่เปิดตัวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
อันนี้
นี่ก็จับ2
เห็นไหมคะ
นาทีอยู่ใช่ไหมคะ
30 กว่าวิ 30 กว่าวิตอนนี้30 กว่าวิเองนะจิ๊บ
30 กว่าวินาทีค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือด้านซ้ายที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไปนะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเราเอามือไปแปะหน้าจอทีวีนะคะปิดไว้ข้างนึงเขาจะสาวขึ้น 5-10 ปี
อื
โอ้
ดู
ม
เฮ้ยหมายถึงว่าเขาทาแค่ครั้งเดียวเหรอครับ
ดีอ่อนกว่าวัย ใช่ค่ะ
เนี่ย
นี่ไง
นี่เป็นการเทส
หายไปแล้วเดี๋ยวก่อน
เออว่ะ
ยุบเลย
ทำได้ยังไงอ่ะ
เหมือนเล่นกลนะคะแต่ว่าเป็นความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มันมีตัวที่ไปกระตุ้นนะครับ
แล้วมันอันตรายไหมอะคะ
มีอะจิลิลินค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะจะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ครับ
ว้าว
อืม
ว้าว
อุ้ย
เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
ว้าว
มหัศจรรย์มาก
ซ้ายนะสังเกตซ้ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยนะโอ้โห
เมื่อกี้โอ้ดีมาก่เลยอะหาย
ใช
โอ้โห
ไปแล้วอะ
ถ้าที่ผมพูดอย่างเดียวจะไม่เชื่อกันใช่ไหมคะเห็นวิดีโอแล้วอาจจะมั่นใจเลยว่ามันใช่
ต้องลองแล้ว จริงพี่
อย่างนี้พวกเราชาวตื่นมาคุยนี่ตื่นเช้าทุกวันถ้าสมมติเช้ามามีใต้ตาก็
ใช่ค่ะ
ทาได้เหมือนกันเหรอคะ
2 นาทีเท่านั้น
ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วตื่นขึ้นมานะคะ มาทำงานมาทำรายการก็พกมาด้วยให้ช่างแต่งหน้าทาให้นะคะ
เห็นบอกว่าวันนี้แม่เอามาแจกพิธีกรด้วยโอ้โหจริงๆเลย
โอ้เลิศจังเลยอ่ะ
ดูสิ
ผมชอบอย่างหนึงคือไม่ต้องอธิบายมาก อันนี้เห็นมีภาพประกอบแล้ว get เลยว่ามันทำงานยังไง
ใช่
เออ ก็รู้เลยว่าตัวนี้ทาไปปุ๊บเนี่ยถุงใต้ตาหายภายใน2 นาที
2 นาทีอ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วอย่างนี้เกิดคุณผู้ชมทางบ้านอยากที่จะใช้บ้างอะคะ
วันนี้นะคะกลุ่มก็มีพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการนะคะ10ท่านแรก
ค่ะ
แต่ท่านต้องมีถุงใต้ตาเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะทำทรีทเมนต์ให้ฟรี1ครั้ง แล้วก็จะให้ผลิตภัณฑ์ไปใช้1กล่องมี50ชิ้นนะ
ค่ะ
โอ
คะ
ครับ
ค่ะ
้
มูลค่า 2,695 บาทนี่ฟรีเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนมีเป็นซองเหรอคะ
อ๋อ ตอนนี้เป็นซองค่ะเมื่อ
อ๋อเป็นซอง
ใช่ตอนนี้ก็ซองนึงใช้ได้ประมาณ 3 ครั้ง
นี่ซองนี่
เนี่ยเขาบอก
นี่ค่ะ
ตั้งแต่
ใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ประจำเป็นหลอดตอนนี้เปลี่ยนเป็นซอง
เป็นหลอด ตั้งแต่เป็นหลอด
ใช่ค่ะ
โอ้
อ่า
ใช่ค่ะ
แสดงว่าดีจริง
ค่ะก็มีการ
นะครับ
แค่เออ
พัฒนามาเรื่อยๆนะคะ ในอเมริกามียอดขายดีมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เจเนสเติบโตถึง 175% เราขยายไป
ค่ะ
130 กว่าประเทศแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะโอ
ทั่วโลก
โอ้โห
้ดี
โหเลิศจังเลย
สุดยอดเลย
เลยอ่ะ
ใช่2 นาทีอ่ะพวกเราต้องลองนะ
เราต้องลองนะ
ไม่เมื่อกี้เห็นวิดีโอแล้วแบบ
ค่ะ
ชัดเลยนะชัด
แจ็ค
โอ้
เลยนะ
กี้อาจจะต้องลองทาทั้งหน้าได้ไหมคะไม่ได้
เปลืองค่ะ
เอาเปลืองอ๋อ
อ้าวแม่
แม่
แล้วอย่างนี้ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนจะทำให้ใต้ตาเรา
ค่ะ
เหมือนเด็กลงอย่างนี้ป่ะคะ
เหมือนการออกกำลังกายอะค่ะถ้า
ครับ
ค่ะ
สมมุติว่าเราออกกำลังกายมากๆกล้ามเนื้อเราก็แข็งแรงใช่ไหมคะถุงใต้ตาก็เช่นกัน
ค่ะ
ถ้าเราดูแลมันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
คล้ายๆกินข้าวอะค่ะ ถ้าไม่กินมันก็หิว
ค่ะ
ครับ
จริง
เราเติมเข้าไปมันก็อิ่ม พออิ่มมันก็สุขภาพดี
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
อันนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่านอนดึกใช่ไหมส่วนใหญ่ถุงใต้ตามันจะเกิดขึ้นยังไงนะ
ค่ะ
ก็เวลาเรานอนดึกนอนน้อยพักผ่อน
นอนดึกนอนน้อย
ตาบวมอ่ะ
น้อยเริ่มมีอายุมันก็จะเริ่มแบบมีรอยเหี่ยว
เนี่ย
อย่างนี้ตื่นมาตอนเช้าก็ทาปาดปาด
ย่น
สองนาทีสอง
ทำงานได้เลย
แตะแตะเบาๆเหมือนในวิดีโอนะคะ
นาทีไง
เฟรช
แต่เบาๆ
แตะแตะแตะ
เลย
พอปั๊บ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 เบาๆว่าใต้ตามัน
แตะแตะ แล้วก็ ทำหน้านิ่งๆไว้ประมาณไม่เกิน2นาทีนะคะแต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 ะนะคะแล้วก็เห็นผลเลย
ครับ ครับ
โอ้โห
นะครับอ่ะใครที่สนใจสั่งซื้อก็โทรมาได้นะครับที่
ค่ะ